ชอบ
ชอบดราก้อนแล้วตอนนี้คือหลาลาก็อยากให้พี่โจใส่อีกชื่อหนึ่งก็คือน้องโดเรมอน ตัวนี้เป็นลูกของตะวันฉายไหมพี่โจ
อ่าเป็นลูกตะวันฉายครับ
เป็นน้องอะไรครับ ชื่อน้องอะไร
อ่าหยกตะวัน
น้องหยกกับแม่อะไรครับ
แม่มุกดา
มุกแม่มุกดา แต่ต้องบอกว่าเนื้อตัวในเรื่องของกะนั่นนี่น้อยมาก นี่คือขนาดลูกตัวที่สี่กะยังไม่ได้ขึ้นเยอะเลยนะครับ อีกหนึ่งตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแข้งขาหน้าตาพี่โจ เดี๋ยวคุยในเรื่องของพัฒนาในเรื่องของ breeder ของเราครับยังไงความชอบที่ว่ามุกดาทำไมถึงใส่กับตะวันฉายครับ
อ๋อก็จริงๆแล้วผมก็จะทดลองดูนะ
ครับ
ระหว่างเผือกเผือกกับดำ
ครับ
จะออกมาเผือกไหมก็เนี่ยครับสองตัวนี้ก็เป็น เป็นเผือกเลย
แม่นี่คือกะยังไม่เยอะนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแม่ควายที่เก็บความสวยความ smooth แล้วก็เนื้อตัวที่มาดีมากเล้งความสูงแม่อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่โจ
ก็ประมาณร้อยสี่สิบแปดครับ
ร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรครับ แล้วก็กับลูกตอนนี้คือความสูงน่าจะเท่าแม่เลยนะ
ครับ
กี่เดือนนะพี่โจครับ
หยกก็เข้าสิบห้าแล้วครับสิบสี่ย่างสิบห้า
สิบห้าเดือนแต่พ่อก็คือตะวันฉาย
อืม แม่ก็มีศักดิ์เป็นแม่เดียวกับทับทิมกับแม่พิมพ์นะครับพ่อพ่อเดียวกัน
ครับ พ่อเดียวกันพ่อก็คือเป็นควายที่ไหนยังไงเอ่ย
อ่า พ่อเป็นควายในจังหวัดหนองคายนะแต่เป็นควายไซส์ใหญ่ก็คือเจ้าของเขาก็ยืนยันคำเดิมคนแก่นะครับสมัยก่อนเขาก็เลี้ยงควายเขาก็ว่าสูงร้อยเจ็ดสิบแต่ตัวผมเองผมก็มองว่ามันน่าจะร้อยหกสิบกว่าแต่เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นพ่อพันธุ์ละแต่สายที่ชัดเจนก็ไม่ไม่ถ้าไม่เป็นเอ่อปานสุรินทร์ก็น่าจะเป็นลูกของลูกใบหยก
ครับ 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 อืม ตอนนี้ก็เราทำเนื้อทำตัวไปสนาม
ครับ
สนามที่ไหนครับพี่โจ
อ่าสนามนี้น่าจะไปสุรินทร์นะถ้าเกิดว่ามีมีแยกเผือกอันนี้ผมยังไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นโบชัวไม่ได้เห็นเอ่อ
ครับ
ที่ที่สนามประกวดรุ่นไหน
แข้งขาคือเท่ากับแม่แล้วนะครับ ทุกคนครับในเรื่องของอ่าพลังน้ำนมของแม่ที่มีเต้าใหญ่มาก แล้วก็ จากในเรื่องที่ว่าหน้าตาทรงเขานี่ลองบอกว่า อิงบทของคำว่า อ่านี่จะเป็นยักษ์ใหญ่ได้นะยักษ์เผือกใหญ่ได้เลยอ่ะ
ใช่ตัวนี้เป็นไฟไฟยักษ์แน่นอน
ล่ะคือชอบตัวนี้ตั้งแต่ตอนที่เขาได้สามเดือน แต่พี่โจกำลังจะบอกว่าเออไม่ได้นะเพราะมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วล่ะก็เลยรู้สึกว่าโหยเราแบบ
ครับ ถูกจอง
ชอบตัวนี้จังเลย
ถูกจองตั้งแต่สองสามเดือนแล้วครับ
ครับ พี่โจก็ใจง่ายนะให้ให้ให้ราคาที่แบบราคาเกษตรกรย่อมเยามากตอนที่ไปนะราคาเท่าไหร่นะพี่โจครับ
ครับครับ จริงๆใจง่ายหรือพลาดก็ไม่รู้ <laughs> ครับก็ไปก็นั่นแหละครับก็มีการเจรจาซื้อกลับกันอยู่นะครับก็เป็นตัวเลขที่พอสมควร
ครับ อ่ะถือว่าอีกหนึ่งตัวครับฝากติดตาม
นะครับ